บีทีม โคตรโคตรสะเทือนจิตใจอ่ะเออสะเทือนจิตใจจริงแบบสะเทือนจิตใจมากขนาดจุกยศกรได้สิบปียังยังสะเทือนจิตใจน้อยกว่า เออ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  โปอ่ะโปอ่ะยศกรเปรมโปอ่ะเออ
Bye, have a great time.
จอย เก่งจังวะ ฟุ๊บ ฟุ๊บ เฮ้ยเกินเกินไปปะเนี่ยเกินไปปะเนี่ย เกินไปปะเนี่ย เฮ้ยเขาตั้งโอเค เฮ้ยระวังตามไปนะไป นั่นแหละตามไปนั่นแหละพูดมันเฮ้ยอ้าววัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกามามันปิดกามามันปิดกามามันปิด กามามันปิดกามาเป็นคนปิด มาละมาละมาละเรียบร้อยบ๊ายบายยศกร ยศกรไม่มีทางฆ่าเฟรมได้ วิ
Bye, have a great time.
สวย สวยโอ้วีนกุดวีนกุดสวยโอ้วีนกุดวีนกุด โอ้ของจริงว่ะ เบื่อเบื่อความเก่งตัวเองจริง โอ๊ย สวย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 อยู่สวยอยู่ combo combo ที่ดีสุดในเกมกันมาขอบคุณห้าสิบดาวกันหกวันนะคะ
ไปแล้ว
สุดยอดเลย
เตี้ยนไฮเมา
โอเคโอเคโอเค เอาเลยเอาเลยเอาเลย combo เดิม combo ที่สุดในเกมเออของจริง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  เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ เฮ้จอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออจอย จอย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 ต้มหนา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  อ่าอ่า อ่า อ่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยกามาหายตัวอยู่เฮ้ยล้างปลอมนี่ล้างปลอม ไอ้เฮ้ยโอเค easy easy เฮ้ย
Bye, have a great time.
จอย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  แม่งสวยจนวินาทีสุดท้ายเลย สวยจนวินาทีสุดท้ายเลย ขอหน่อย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  มันใจมันใจ จวย เอ้ยจวย เอ้ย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 จวย จวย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  ชึบเอ้ยเอ้ยมันได้อยู่อ่ะมันได้อยู่มันได้เรื่องอยู่มันได้เรื่องอยู่ทุกคนมันได้เรื่องอยู่ ชึบ ชึบ นี่ นี่จิ้มจึกเลยจิ้มจึกเลยจิ้มจึกเลยจอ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 ยโห top form อ่ะ top ชึบ อืม สวยสวยลูกกอล์ฟเด้งสวย สวยเฉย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  ตบ ควรตายมาก
A mouse has been tied to a rocket.
ปล่อยแม่งตายไปเลย นี่ไงอาร์ตนี่ไงอาร์ต อ้าคุณยาย
Five.
คุณยายทำพี่ ไม่นะ
A,
อาร์ตทำอะไรพี่ได้ฮึบ ฮึบ ฮึบ
a mouse has been
เอ้ ยคุณยางเออคอคูเรเต็ดไงคอคูเรเต็ดไง ฮึบเออจวย จวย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 
A mouse has been tied to a rocket.
จอย
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้โหมึงฆ่าใครเนี่ยไออาร์ตถามจริง เฮ้ยสวยเรียบร้อย โอ้ยเกือบตายกู
A mouse has been rescued.
ต้องไปแล้วล่ะต้องไปแล้วล่ะ มีโอกาสครั้งเดียวทุกคนมีโอกาสครั้งเดียว เออ โอ้ยโอ้ยวิเดียวเลย ไม่นะคนคิดโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แตกว่ะภูมิพี่แตกว่ะรอช่วยพี่หน่อยนะ เออรอช่วยพี่หน่อยนะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ภูมิช่วยพี่ภูมิช่วยพี่ปล่อยมันตายไปปล่อย
A mouse has been
ช่วยพี่เออเออทีพีเออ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  เออตัว เฮ้ยมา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  มา มา แล้วก็อีกทีหนึ่งเออสวยโอ้สุดยอดว่ะสุดยอดสุดยอดสุดยอดว่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยเจ็บอยู่นะอาร์ตตีพี่เนี่ยเอ้ยอาร์เอโอโอเฮ้ย เออ จอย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  โอ้อย่าถามเฟรมเลยเฟรมไม่รู้เหมือนกัน มา เฮ้ยโอ้ใครมันโยนระเบิดมาวะโชคดีมากเลย สวัสดีคุณโชคครับผม จอย ผมพี่ช่วยอยู่ผมพี่ช่วยอยู่ผมพี่ช่วยอยู่เออเออเอ อ เออ พี่เจ๋งไหมพี่เจ๋งไหมพี่เจ๋งไหมโอ้สุดยอดว่ะพี่สุดยอดว่ะ เอ้ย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 เกมหมดว่ะเกมหมดว่ะเกมหมดว่ะไปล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 ะ แมวใช่ top serv ไหมใช่เฮ้ย เออเออ กลัวละสิกลัวเฟรมละสิกลัวเฟรมกลัวเฟรมละสิเฮ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะ โอ้สุดยอดว่ะโอ
A mouse has been rescued.
้ โอ้ของจริงว่ะของจริงโหยิ่งยิ่งกว่าของจริง ของจริงจริงๆสิ่งว่ะ ว้าวอ้าว ไอ้ไอ้ของจริง
A wedge of
ของจริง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 เออ ใส่เกาะใส่เกาะโอเค โอ้ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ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 
Been rescued.
ไอ้เอา วะเอาวะโอ้
Bye, have a great time.
โอ้โอ้ช่วยด้วย ขอเอ็นพิซซ่าขอเอ็นพิซซ่าจะฆ่าเปมไม่นะ บอกเลยไม่มีตายไม่มีตายเล่นผิดคนแล้ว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 เล่นเล่นผิดคนแล้วเล่นผิดคนแล้ว จ๋อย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 เอ้เรา เก่งเหมือนกันนี่หว่า
A wedge of cheese has been pushed through.
พูดถึง
Bye, have a great time.
ว้าว genius genius จริงๆเลยนะ FallDy นะโอ้โหสุดยอดเลยผู้เล่นพรสวรรค์ว่ะว้าว เลยผมผมมาละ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 ไม่มีเกียรติว่ะ นี่นี่เก็บเก็บเกียร์ได้เก็บเกียร์ได้เออ คุณคิดคุณคิดคิด come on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  baby come on baby อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหว้าววู้ฮู้สุดยอดเลยเป็นมาละเป็นมาละคุณคิดเป็นมาละเป็นมาละเป็นมาละหมดก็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 หมด ชิบหายละชิบหายละ คุณคิดคุณคิด this way this way this way ไอ้อ่า no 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 อัน no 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 โอ้สุดยอดว่ะทีมงานเราสุดยอดเลยว่ะดูสองคนนี้เขาตีกันดีกว่าดูสองคนนี้เขาตีกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยดูดิดูดิแมวจะกันได้ไหมเอา
Get over.
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะท้าทายด้วยเฮ้ยตึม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 เฮ้ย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  ยังไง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 ยังโอ้โหสุดยอดโอ้แมวโอ้โหกอดโอ้ my god ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ